สวัสดีค่ะ วันนี้พาเพื่อนๆมาดูยิมโนเชื้อด่างนะคะ เป็นยิมโนเขียวเชื้อด่างที่มุมเกษตรได้แยกพอร์ตเอาไว้นะคะ ตอนนี้เขาค่อนข้างที่จะแน่นแล้วนะ มุมเกษตรไม่มีเวลามาแยกพอร์ตนะคะ ก็เลยตั้งใจว่าจะแบ่งขายนะคะสำหรับเพื่อนๆที่เป็นมือใหม่นะ มุมเกษตรแบ่ง 9 ต้น 60 บาทนะคะ ค่าส่ง 50 นะคะ รับกี่ชุดก็ค่าส่ง 50 นะคะ ใครที่ยังเป็นมือใหม่แล้วก็อยากจะทดลองเลี้ยงนะคะ ลองซื้อไปเลี้ยงได้นะคะสำหรับยิมโนก็จะมีไซส์ตั้งแต่ ถ้าจะขายมุมเกษตรจะขาย1เซนครึ่งถึง1เซนครึ่งถึง3เซนนะคะ ให้เพื่อนๆลองเอาไปเลี้ยงดูนะคะ พวกเล็กๆพวกนี้ก็จะยังไม่ขายนะคะ ก็จะแบ่งเป็นไซส์ใหญ่ขึ้นมานิดนึงนะคะ 9 ต้น 60 บาทเนาะ ใครที่ต้องการก็สามารถสอบถามกันเข้ามาได้ที่เพจมุมเกษตรหรือว่า Happy Home Cactus นะคะ สีดอกก็คละกันไปนะคะ ก็จะมีเป็นสีชมพู สีเขียว สีอะไรนะ สีขาว แล้วก็เป็นสีออกน้ำตาลนะคะ ไม่มีตัวอย่างดอกให้ดูเนาะ เพราะว่าเขาบานช่วงกลางวันนะคะ ก็ใครที่กำลังเป็นมือใหม่หัดเลี้ยงนะคะ ยิมโนเป็นไม้ที่เลี้ยงง่ายที่สุดนะคะ เท่าที่มุมเกษตรเคยเลี้ยงมาเนาะ เพราะฉะนั้นใครที่เป็นมือใหม่ทดลองนะคะ ทดลองเอาไปเลี้ยงได้นะคะ ยิมโนนะคะพวกที่สีม่วงๆแบบนี้โอกาสสีชมพูจะสูงนะคะ วันนี้มุมเกษตรก็พาเพื่อนๆมาดูยิมโนเขียวนะคะ ที่สวนมุมเกษตรแค่นี้ก่อนนะคะ ใครที่ต้องการก็สามารถทักกันเข้ามาได้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อที่จะติดตามคลิปใหม่ๆของมุมเกษตรในโอกาสต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ